ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าเนาเหนือเสียน
วันนี้กลับมาพบ กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้นำ
พระธรรมเป็นดวงเทียน
เอาพระ นางพญากู่วัดนางพญาพิษณุโลกนะครับพิมพ์เข่าโค้งนะครับพิมพ์เข่า
สว่างลา กราบพระสงฆ์ทางนั้น
ดูเนื้อหาสาระนะครับสวยงามนะครับดูความเก่านะครับดูเนื้อนะครับ
อัญเชิญมา อยู่ที่อกของข้า
ด้านข้างนะขอบตัดมีมีเม็ดรัตนชาติสามสีนะครับ
เวลานี้ พระอนิรุทธองค์นี้
เม็ด
อยู่ที่ใจ
รัตนชาตินะครับเขาเรียกเม็ดรัตนชาติ
เบื้องขวาใสพระสารีบุตรสถิตที่
นะครับ แต่ผมวางดีกว่า
พระโมคคัลลาเบื้องซ้ายใจเปรมปร
เราดูความสวยงามขอีงพระนะครับ
เบื้องหลังมีพระอัญญูาอยู่คู่เค
เดี๋ยวผมจะให้ด ตรงนี้ครับ นี่ขอีบตัดแล้วเม็ดเป็นด้าน
ยง พระอานนท์ราหุลอยู่หูเบื้องขวา
เป็นด้านหลังนะครับดูรอยลายมือเหี่ยวย่น
หูซ้ายมาพระกัสสปะลือชื่อเสียง
ด้านหลังนะครับ ข้างนะครับ
พระมหานามะ
แล้วดูองค์นี้นะครับองค์นี้องค์หนึ่งคีรับเข่าโค้งเช่นกันนะครับ
มาพเด ยง ใจแท้ที่
ใครสนใจนะครับติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะมีเบอร์ขึ้นหน้าจอนะครับพิมพ์เข่าโค้งนะครับเก่ามากนะครับ กู่วัดนางพญาพิษณุโลกนะครับดูความสวยความงดงามของพระนะครับดูความงดงามของเนื้อพระ นี่ด้านข้างนะครับ ขอบตัดครับดูเม็ดรัตนชาติสามสีนะครับ เก่าจริงๆนะครับ พิมพ์เข่าโค้งนะครับดูสี เนี่ยองค์พระก็เป็นแบบนี้นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ หนามากนะครับและอีกองค์หนึ่งครับนี่เขียวมอยนะครับเขียวมอย ก็เข่าโค้งเช่นกันนะครับ ดูนะครับความงาม ตัดข้างครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านข้างนะครับ ดูองค์นี้ต่อ งดงามนะครับ พิมพ์เข่าโค้งหายากนะครับพระสวยจริงๆนะดูเม็ดรัตนชาติเต็มองค์เลยมองเห็นเนื้อ ต้องเป็นแบบนี้นะครับเนื้อนะครับ ดูโดยรอยนิ้วมือเหี่ยวย่นนะครับด้านหลังดูเหี่ยวย่นนะครับ กู่วัดพิษณุโลกนะครับ ที่พระที่หา หนึ่งในเบญจภาคีนะครับคือนางพญาองค์นี้นะครับนางพญาชุดนี้มีสามองค์นะครับที่เห็นอยู่นะครับนางพญานี่ครับวางอยู่นะครับ เนื้องดงามจริงๆครับดูความงามดูความเก่าของพระ ดูครับ